สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีค่ะก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ โตเกียว สวัสดีครับก่อนโตเกียวครับผมวันนี้มารับน้องนาริตะโตเกียวเลิกอะไร เลิกโรงเรียนแล้ว มารับอันพอดีอันมือนี่งานมันเลื่อนพี่น้องเลย มารับจากโรงเรียนนะครับ ผมพาไปกินอะไร กินขี้ไก่โป กินอะไรครับ หืม หืมกินอะไรครับ หืมหืมกินขนม พี่น้องมื้อนี้15เด็กน้อยไปกินขนมสองคนเด็กไปกินขนมครับเพราะว่ามารับอยู่โรงเรียนแล้วแล้วก็มื้อแลงก็จะไปส่งอยู่บ้านนะครับ แล้วก็คืนนี้คุณพ่อก็เดินทางไปที่เรือนนกทาเหมือนเดิมนะครับ เจอกัน 28 28 พฤษภาคม โตคอนเสิร์ตโตเกียวที่เรือนนกทาฝนตกเขากับสิบสูอยู่พี่น้องเขากับสิบสู ใช่ไหมคะ ใครคิดถึงพ่อยกมือขึ้น คิดถึงท่านไหนคะ เขา พ่อชื่ออะไร พ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านอะไร ฟินอะไร ฟินแลนด์ ไอ้น้องอะไรนี่ เอาตัวเกียว เอ้ยเอาตัวเกียวอย่ามาอย่ามาไปสไลเดอร์ไป
อย่าสไลเดอร์อย่าสไลเดอร์อย่าสไลเดอร์
ฝนกระตกพี่น้อง มือนี้มารับเบบี จะไปไหนกันต้องรอติดตาม โอ้ยไอ้หนุ่มขาไล่ไอ้หนุ่มขาไล่มังกร เนี่ยลมนะลูก อยากเป็นบ้าครับพี่น้องที่ป่ะขากันเง่าสูงกับสูง ใครชื่อน้องโตเกียวเนี่ย ใครชื่อโตเกียวครับ ไม่หล่อจัง ไม่หล่อจัง เอาอยู่ลมน้องลมอยู่ลมจะน้อง มองกล้องมองให้ชีหน่อย วันนี้อยู่กับใคร น้องอะไร น้องนาริตุ นาริ นาริตุ ใครถึงยังนะใครขับรถน่ะ หมูเด้งขับรถ โตเกียว กำลังสนใจอยู่ว่าฉันมากับใคร ฉันมากับใคร
กำลังผมม้วนผม
โกดังโกดังอะไร บอกเขาชื่อแล้วเนาะ <laughs> โกดังแมบแมบโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ <laughs> ผมชื่อน้องอะไรเนี่ย เราจะไปกินอะไรครับผม <laughs> ผมตื่นเต้นไหมนี่ อะไรนะน้องกินผัดอะไรนะ วันนี้หนูกินข้าวเที่ยงอะไร ผัดบล็อกอะไร ผัดบรอกโคลี่ พี่นาริตะกินข้าวเที่ยงกับผัดบรอกโคลี่พี่โตเกียวกินอะไรก็ไม่รู้ ผัดอะไร ผัดบักมี่บ่ <laughs> ตุนเตี๋ยใครตุนบ่ เดินไหมเดินไหมครับหนูเดินเองไหม ใครเดินยกมือขึ้น โอเค แต่ว่ามันน้ำไหม น้ำจืดไหม
เปียกอยู่
จะข้ามไปก่อน มันจืดไหมลูกมันจืดไหม ไปเลยพี่เบ้ไปก่อนเลย เบี้ยข้ามไปก่อนเลย อย่าตีสิลูก มันจืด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 มันตรมมันตรมมันเจ็บรำมรำมไทย
ฝนตกก็ยังสีกเลยนะนี่
มีคนจุ๊บพ่อด้วย คนไปตรงนี้เหยียบยอด
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นาริตา
สวัสดีค่ะ เหยียบยอดอันระวังระวังกันไปหน้าผมเลย ถึงยัง ถึงยังครับ ถึงยัง ไปซื้อขนมแล้วก็ไปกินอยู่บ้านเราเนาะ ใช่ไหมไปเล่นบ้านพ่อเนาะ เดินไหม
ไปเรียนบานนี่
ขาวแต่มันตกเกี่ยวกับขาวอะไรวะ เกี่ยวกับขาวเสร็จ ให้ตาขาวไหมล่ะ ขาวหรือดำ ขาวหรือแดง เจ้าขาวหรือเจ้าแดง ให้ลูกครับ เอาช็อกโกแลตใช่ไหมเอานี่ใช่ไหมเดี๋ยวรอพี่เข้ามากันนึงนะอะไรตาเอาไหน ลูก หนูเลือกหรือยัง
มา มาเลยค่ะเขาจะมา
เกียวเกียวไหนครับ อันไหน <laughs> บ่เอาเมนูอย่างอันนี้เพื่อนเอาอันนี้อนุชอบอันไหนหนูจะพ่อก็จะซื้อให้หนู เอาอันนี้เนาะสีชมนี่เนาะโอเค ให้ตายเลือกหรือยังอ่ะ
เอาแบบนี้
ให้ตาย
เอามะนาว
หนูเอามะนาวใช่ไหมโอเคในตามะนาวโตเกียวรสแข็งนี้นะ <laughs> บึ้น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 
เอาเรียกเอารถนี่ นี้
บอกเป็นปิดพี่น้องเออเป็นบ่าวครับ เป็นบ่าวมาก ลูกใครเป็นบ่าวมาก ลูกใครนี่ ลูกใครนี่
เอาช้อนไหม
เอาช้อนด้วยเอาช้อนด้วยเอาช้อนด้วย หนูเอาช้อนไหมล่ะ
เอาช้อนด้วยช้อนด้วย
เอากี่อันครับ เอากี่อันนับสิเอากี่อันหนึ่งสองสามเอากี่อัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4
น้ำไหม
เร็ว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  3 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8
อันนั้นพี่ต่ายเนี่ย วางด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวรอไอศครีมก่อนนะครับยิ้มหวาน ชู <laughs> ยิ้มหวานเหมือนใครเนี่ย เหมือนพี่เนตาเลย
มันหมูเด้ง
หมูเด้งโอเค
หมูเด้งหมูเด้ง
เป็น นุ่มๆเป็นนุ่มๆแมนบอ
ปลา นุ่ม
แมนบอครับ แมนบอ แมน
ไม่รู้อะไร
พูดสิ
น้องรถอะไรอ่ะ
แมน หนูชิมไหม อร่อย ชิมเบิง นักยานหยัง เอา เยอะยัง <laughs> เยอะยัง
เอา
โอ้ยเสียบไหล
แล้ว
หมดแล้วเหรอ ไม่หมดเต็มเลยเนี่ย หมดอิ่มยัง ของใครมา
มาเลย รถอะไรเนี่ย
ขอบคุณครับยัง ครับใครขอบคุณครับใคร ขอบคุณครับพ่ออันนี้ใคร พ่อหล่อไหม หล่อเท่าไหน
ฟ้า
หล่อเท่าไหน
เข้าฟ้า
นั่งลงมากินเร็ว มาเลยครับผม
ที่ตัด
อันนี้ของใครครับ ขอบคุณครับยัง
พ่อ
คุณพ่อยัง
ช้อนหนูอ่ะ ช้อนหนู ช้อนหนู
เอ้าช้อนหนูอยู่นี่ นี่ค่ะช้อนหนูค่ะ นั่งไหมนั่งลงก่อนไหม นั่งลงก่อนครับนั่งลงดีๆครับผม โอ้โห แซ่บปะ <laughs> โอ้เป็นรถใครเนี่ย ราคามีแมวสิงโต บูมบึ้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 ม บึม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  นี่จ้างำ โอ้ในตาหิวไร เรา บึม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  ปึ๊บ อร่อยมาก แซ่บมาก ยำแน่ ปึ๊บ ใครอร่อยกดไลค์ใครอร่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์กดไลค์ตึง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  กดหัวใจยังไงหัวใจ mini heart ทำไม mini heart ยุคไก่นะตัวอะไร ตัวไม่ดิ ตัวไม่ดิลูก เออ เบิ้งพ่อเตรียมไหนแต่พ่อตักให้หนูเอาเองนะ อ่ะ นี่ครับ แซ่บบอ แซ่บบอจ้า บอก FC เนี่ยแซ่บบอจ้า โอ้ยนั่งดีลูกนั่งดี เดี๋ยวเองเดี๋ยวเองเลยอร่อยไหมครับ แซ่บหลาย
โอ้
สิงโต tiger tiger อันนี้อะไร tiger
Tiger.
What is that? Can you say again?
Tiger.
Tiger. Do you like this? เอามา อันนี้ของหนูเป็นรสชาติอะไรคะ มะนาว ของน้องเป็นอะไรนี่พ่อชิมดูสินี่ เป็น นุ่มๆเป็นนุ่มๆแมนบอ แมนบอครับ แมนบอ แมน
อะไร
พูดสิแมน เดี๋ยวชิมไหม อร่อย ชิมเบิง สักอย่างอย่าง เอา เดี๋ยวเอง <laughs> เดี๋ยวเอง โอ้ยเสียบเลย
แล้ว
หมดแล้วเหรอ ไม่หมดเต็มเลยเนี่ย หนูอิ่มยัง เอาอิ่มไหม เอาไหนว่าอิ่มแล้ว โอ้ยของพ่อมาแล้ว ว้าว Durians and
ยังไม่มา
ฮะ ของเจนนี่ไง
ยังไม่มาพะนะ
พ่อชิมดูซิของพ่อหน่อย เป็นข้าวเหนียว อร่อยมาก กินน้ำไหม นี่ครับผม บุม โอ้ย บานมาลูก บานบ่ บานเขาก็ บานเขาก็ไอ้ได้ตี มันหมาไอ้กินมันหมา กินไหม เอากินข้าวซื้อลูกไปอะไร แล้วชิมไหมชิมข้าวชิมข้าวพ่อไหม แต่ว่าน้องกินนะดูสิ น้องอร่อยนะ ยำก่อน
ตักเองน้องตักเอง
มันจะหล่น มันเปื่อยหน่อย จึง เราจะมีเสาธง จึง ตักเลย
บอกเลย
ทุเรียนมัน แล้วแต่เขาเหม็นเหม็นหอมเนี่ย เบียร์น้ำแข็ง อร่อยมากครับผม เดี๋ยวผมแบบกินข้าวได้มากอีก โอ้ยแสบหลายกี่บอเศร้า ให้ตาเย็นหมดเด้อ
จะหมดแล้วเนี่ย
เก่งมากค่ะ โอเค
เช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยบ่อยครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่เข้าใจทั่วไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด There's the only one love song for you.
เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมาย
ซุปเปอร์ไซย่าดราก้อนบอล ไปกันเด้อ
ไปเรียนไอ้น้อยนี่ เอาวิ่ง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  วิ่ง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  ปลาอะไรอัน ปูใส่กระด้งพี่น้อง เลียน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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
จับ
โตเกียวโตเกียวมานี่เร็ว
เช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยใจทั่วไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด There's the only one love song for you เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมาย
ซุปเปอร์ไซย่าดราก้อนบอล ไปกันเด้อ
ไปเรียนไอ้น้อยนี่ เอาวิ่ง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  วิ่ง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  ปลาอะไรอัน ปูใส่กระด้งพี่น้อง เลียน เลียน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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โตเกียวโตเกียวมานี่เร็ว